สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ก้าวไปด้วยกันกับรายการที่จะพาคุณไปเจอกับแนวคิดดีๆ และกลยุทธ์เด็ดๆ ในการพัฒนาตัวเองและธุรกิจ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ทุกคนต้องการ เทคนิคการโฟกัส และการตัดสิ่งรบกวน เคยไหม นั่งทำงานทีไร มือก็เผลอคว้าโทรศัพท์ เปิดแชท สไลด์โซเชียล ผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง งานยังไม่เริ่ม ไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกครับ มันเกิดกับทุกคนแหละ เพราะในยุคนี้ สิ่งรบกวนมีอยู่รอบตัว แต่ข่าวดีคือ เราฝึกให้โฟกัส และมีสมาธิการทำงานได้ วันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆ ที่คุณเอาไปใช้ได้เลย เพื่อให้สมองเรากลับมา ชัด และนิ่ง อีกครั้ง เทคนิคที่ 1 สมาธิยังมี แค่โดนรบกวนหลายคนคิดว่า เราไม่มีสมาธิ แต่อันที่จริง สมาธิเราไม่ได้หายไปไหนมันแค่ โดนแย่งไปไม่ว่าจะเป็นเสียงแจ้งเตือน แชทที่เด้งมา หรือแม้แต่ความคิดในหัวเองก็ตามแค่ถามตัวเองให้ชัดว่า ตอนนี้สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ คือเรื่องสำคัญที่สุดหรือยัง ถ้ายังกลับมาโฟกัสใหม่ครับ เทคนิคที่ 2 Pomodoro โฟกัสแบบมีจังหวะ ง่ายมาก ทำงาน 25 นาที พัก 5 นาที ทำแบบนี้ 4 รอบ พักยาวอีก 15-30 นาที มันจะช่วยให้สมอง โฟกัสทีละช่วง ไม่เหนื่อยเกิน ไม่หลุดง่าย มีแอปฟรีๆ ให้ใช้เพียบ เช่น Forest หรือ pomofocus.io ลองดูครับ ใช้แล้วเพลินดีนะ เทคนิคที่ 3 DigitalDetox ปิดก่อน ได้เปรียบก่อน ปิดแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น ตั้งเวลาดูโซเชียล เช่น เช้า 1 รอบ เย็น 1 รอบ และเวลาทำงาน ปิดทุกแท็บที่ไม่เกี่ยว ถ้ากล้าพอ ลองหยิบมือถือปุ่มกดมาใช้สักวัน คุณจะรู้เลยว่า เงียบจริง สงบจริง แล้วก็โฟกัสได้จริง เทคนิคที่ 4 เขียน 3 อย่างที่ต้องทำวันนี้ ทุกเช้า เขียนแค่ 3 อย่างที่ต้องทำให้เสร็จ ไม่ต้องมากกว่านี้ เน้นเฉพาะงานสำคัญ ไม่ใช่แค่ ด่วน แล้วทำทีละอย่างให้จบ แค่นี้ วันหนึ่งก็มีคุณค่าแล้วครับ เทคนิคที่ 5 เปลี่ยนจากสมบูรณ์แบบเป็นเริ่มก่อน หลายครั้ง เราหลุดโฟกัสเพราะเรากลัว กลัวจะเริ่มแล้วไม่ดี กลัวจะทำผิด กลัวจะไม่สมบูรณ์ แต่อย่าลืมนะครับ สมาธิไม่ได้เกิดจากความพร้อม แต่มันเกิดจากการลงมือทำ สรุปเนื้อหาก่อนจบ EP นี้ทุกคนมีเวลาเท่ากัน แต่คนที่ตัดสิ่งรบกวนได้จะเปลี่ยนเวลาธรรมดาให้กลายเป็นพลังที่มหาศาล ขอแค่คุณเลือกที่จะโฟกัสและลงมือทำสิ่งที่สำคัญจริงๆ ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมกด Like แชร์ และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีจากเรานะครับ